สภาพอากาศวันนี้มีเรื่องที่ต้องระวัง ภาคใต้ฝนฟ้าคะนอง 60% พื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งจำเป็นต้องให้ความสนใจเป็นการเร่งด่วน วันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกแบบการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งระบุว่าภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างจะมีฝนตกหนักบางแห่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวควรระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองและพังงาเนื่องจากมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมขังได้ แต่ที่น่าสนใจคือมรสุมกำลังพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางอย่างแรงและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็กำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนทำให้เกิดคลื่นลมปานกลางในบริเวณดังกล่าวคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร จึงเป็นเหตุให้การเดินเรืออาจเกิดอันตรายชาวเรือควรระวัง สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นตลอดวันโดยเฉพาะตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-23 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวมากถึง 9-15 องศาเซลเซียสมีฝนเล็กน้อยบางแห่งลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอย่างสงบความเร็วประมาณ 10-15 กม.ชั่วโมง และนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกมีเมฆปกคลุมส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอย่างสงบความเร็วประมาณ 10-20 กม.ชั่วโมงส่วนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร สำหรับภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมพัดอย่างสงบความเร็วประมาณ 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆปกคลุมส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอย่างสงบความเร็วประมาณ 10-20 กม.ชั่วโมง และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบการเดินทางในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองควรระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีคลื่นสูงหรือฝนตกหนักการเดินทางอาจเป็นอันตรายจึงควรติดตามข่าวสารอากาศอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมาก ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา